ถ้ามีการขยับในแง่ของราคาหรือออก product ใหม่ในราคาที่สูงกว่า 10 บาทได้ ผมว่าบริษัทพวกนี้จะมีกำไรเพิ่มขึ้น แล้วเป็น story ใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน segment นี้ คือเกือบทุก segment เนี่ยเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
แล้วกำไรของ IVL เนี่ยผมคิดว่า
อืม
ปีนี้จะทำ new high same เขาเรียก same store sale เนี่ยคือยอดขายสาขาเดิมเนี่ยของเซเว่นเนี่ย
อืม
drop แต่ปรากฏว่า SNNP ขายของพวกเนี้ยเบนโตะเจเล่และอะไรพวกเนี้ยขากงขาไก่พวกเนี้ย ปรากฏว่า same store sale เป็นบวก
3 หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์ FSSIA โดยคุณทรงกลด วงศ์ไชยนะครับ 3 หุ้นเด่นที่ว่าใช้เกณฑ์ไหนมาฝากใช้เกณฑ์ไหนในการสกรีน
ครับ
3 หุ้นเด่นมาฝากเราในวันนี้ครับคุณทรงกลดครับ
ผมใช้เกณฑ์ของ กำไรดี กำไรเติบโต
อืม
กำไรเติบโตแล้วกันนะง่ายๆนะครับ ตัวแรกเลย โอสถสภา คือหุ้นตัวเนี้ยไม่ perform มากเลย คนไงคนอยากจะซื้อหุ้นตลาดหุ้นขึ้นใช่ไหมแต่ว่าหุ้นตัวนี้ไม่ได้ยังไม่ perform เท่าไหร่ แต่ว่ามันจะ improve มากนะครับใน Outlook Q4
อืม
นะอันนี้Q4 เนี่ยกำไรจะค่อนข้างเติบโตได้ค่อนข้างดี คือ Q3 เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่า downside มันเต็มที่แล้วอะ
อืม
downside มันเต็มที่ดูกำไรเนี่ยปีที่ผ่านมากำไรจาก 3,500 ปี 2020 ลงมาเป็น 3,100 ปีนี้จะกำไรกลับขึ้นมา
ครับ
แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าระยะถัดจากนี้ไปนะ มันจะมีเรื่องของการออก Product ใหม่Product ใหม่เนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ต้องบอกว่าเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหมดในประเทศไทยขายขวดละ10 บาท
ครับ
10 ปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยน
เออราคาไม่ค่อยขยับ
ไม่ขยับ
อืม
ครั้งหน้าเนี่ยเราจะอาจจะเห็น การขึ้นของราคาพวกนี้ได้ นะครับแล้วโอสถสภาเนี่ยเป็นบริษัทที่มีส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุด 50 ต้นๆ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในตลาด Energy Drink นะครับในตลาดเครื่องดื่มชูกำลังของไทยในประเทศเอาเฉพาะในประเทศนะ คาราบาวนี่ 20% ครับ ที่เหลือก็เป็นอื่นๆนะฮะฉะนั้นถ้ามีการขยับในแง่ของราคาหรือออก
อืม
product ใหม่ในราคาที่สูงกว่า 10 บาทได้ ผมว่าบริษัทพวกนี้จะมีกำไรเพิ่มขึ้น แล้วเป็น story ใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน segment นี้
อืม คุณทรงกลดครับ
ต้องรอลุ้น
มันมีปัจจัยลบซึ่งจะคุมไปยัง OSP ด้วยไหมเรื่องของวัสดุหรือว่าวัตถุในการมาทำกระป๋องกับฝาขวดมันขึ้นน่ะ มันจะฉุดทำให้ต้นทุนเขาขึ้นแล้วก็ฉุดกำไรให้ไม่สวยไหมโอสถสภาโดนผลกระทบเรื่องนี้กับเขาด้วยไหม
คือต้องบอกว่า ครับทุกคนคงกังวลนะฮะเพราะว่ากระป๋องอลูมิเนียมอะไรพวกนี้ขวดแก้วนี่มันมีต้นทุนเรื่องของค่าไฟเรื่องของอลูมิเนียมนี่มันเพิ่มขึ้น นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าของโอสถสภาเนี่ยถ้าพูดถึงในประเทศอย่างเดียวเนี่ยต้นทุนเขาไม่ได้สามารถบริหารจัดการได้แล้วเขาเป็นโปรแกรมที่ลด cost ได้ตลอดเวลา ทำมาตลอด ต่างกลยุทธ์จะต่างจากคาราบาวคาราบาวพยายามจะดิ้นไปต่างประเทศเยอะไปจีนไปนู่นไปนี่ ไปเยอะมาก แล้วเขาเพิ่งสร้างโรงงานเขาเนี่ยที่ทำ IPO เสร็จก็ไปสร้างโรงงานทำขวดทำกระป๋องเยอะมาก นั่นต้นทุนเขาจะคุมยากกว่าเยอะ นั้นเรื่องการบริหารจัดการของ raw mat ของโอสถสภาเนี่ยจะดีกว่า นั้นเนี่ย margin gross margin ก็ยังรักษาพยายามรักษาระดับของเขาไว้ได้นะถ้าดู gross margin ตรงนี้มีเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ธุรกิจนี้มี margin net margin อยู่ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รักษาตัวเองไว้ได้นะครับต้องบอกว่ารักษาตัวเองไว้ได้ค่อนข้างดี นะครับมันก็ไม่ได้น่าอันนี้พอดีอันนี้เป็นไตรมาสที่3นะครับไม่ได้สูงเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะกังวลตรงนี้อยู่แต่ผมก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นมันก็ลงมาเนี่ยเห็นไหม ราคาหุ้นมันยังไม่ perform
อืม
ราคาหุ้นมันถูกด้วย ราคาหุ้นถูกด้วยคือบางท
ครับ
ี คือหุ้นบางตัวผมก็ ซื้อบนที่ว่าราคามันสูงแล้วจะซื้อต่อได้มันมี story มันมี growth ต่อเนื่องนะครับ
อืม
หุ้นบางตัวที่มันลงมาลึกๆเอ๊ะแต่ถ้ามันลงเกินพื้นฐาน
ครับ
นี่คือความหมายมันลงเกินพื้นฐานละนี่เราต้องมาดูหุ้นพวกนี้ด้วยเหมือนกัน นะหุ้นพวกนี้จะเป็นหุ้นกลับมาเป็นอาจจะกลับมาเติบโตแต่มันไม่ได้สูงมากเท่าไหร่แต่มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอย่าง
อืม
product ใหม่ที่มันจะออกเนี่ย ก็จะเห็นว่า เดี๋ยวจะมีอีกบริษัทหนึ่งที่ผมแนะนำเหมือนกันแต่ว่าเป็นบริษัทที่ออก product ใหม่แล้วแบบฮิตตลาดมากเลย ไม่น่าเชื่อผมเพิ่งเจอกับผู้บริหารมาเมื่อเดือนที่แล้วเหมือนกันว่าเดือนที่แล้วเราจัดหนักมากผมเจอบริษัทจดทะเบียนใน40บริษัทครับ
ครับ
<laughs> เราจัดหนักมาก40บริษัทก็ได้คุยได้คือได้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารแต่ละคนแต่ละคนที่ก็ผมก็
ครับ
นะครับ
นี่คือ OSP โอสถสภานะครับ FSSIA เลือก OSP เป็นหุ้นเด่นตัวแรกของวันนี้แนะนำซื้อนะครับถ้าแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีของ OSP เท่าไหร่ครับคุณทรงกลดครับ
42 บาท
เป้า 42 บาท
ก็เป้า 42 บาทนะฮะบน PE ไม่สูงมาก นะครับเป็นราคาที่ผมคิดว่า
นะฮะ
ถ้าเทียบกับคาราบาวก็ถูกกว่าคาราบาว
ครับนะเอาละครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะ OSP โอสถสภานะครับแนะนำซื้อเป้าปลายปี 42 บาททยอยเก็บได้แถวนี้ราคาปิดวันนี้ 33 บาท 75 สตางค์นะครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับคุณทรงกลดครับ
ครับ ตัวที่2ผมเป็น IVL ครับ
IVL
ครับ
Indorama Ventures จำกัดมหาชนทำไมถึงเป็น IVL ครับคุณทรงกลด
คือ IVL เนี่ยนะครับกำไร Q4 จะดีมาก และจะดีปีนี้ก็จะดีมากๆด้วยนะ ดีกว่าปีที่แล้วอีก นะครับQ4 เนี่ยจะดีมากนะครับ พอดีคุณสุวัสดิ์ก็ทำ Q4 ไว้เหมือนกันแต่ว่าพอดีผมมีไหมเนี่ย Q4 เดี๋ยวหาให้แป๊บนึงนะ โอ้ดูเรา
IVL นะครับราคาปิดวันนี้ IVL Indorama Ventures จำกัดมหาชน 51 บาท 25 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็กราฟค่อนข้างสวยครับเพราะว่าก็ ยืนอยู่เหนือเส้นสีเขียวนะครับคือเส้น 5 วันเนี่ยมาได้ระยะเวลาหนึ่งนะคือหลุดน้อยมากอ่ะหลุดยังไงไม่หลุดเส้น 20นะเลี้ยงตัวกลับมาอยู่เหนือเส้นเขียวเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 5 วันนะครับเชิญครับคุณทรงกลด
โอ้ปรากฏว่าหาไม่มีชาร์ตในรอบนี้คือ Q4 งบออกมาจะดี
โอเค
งบออกมาจะดีดีมากๆนะครับต้องบอกว่า
ครับ
IVL เนี่ยมีความได้เปรียบจากคนอื่นค่อนข้างเยอะในแง่ของธุรกิจเพชร เนี่ย
ขวดเพชร
เพชร ขวดเพชรเนี่ยกำไรดี
PET
แล้วมันเป็นเรื่องของรีไซเคิลด้วยเพราะเขาตลาดรีไซเคิลค่อนข้างได้ดีมากๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยตอนโควิดเนี่ย IVL ก็ไปซื้อกิจการตลอดปีนึงก็ดีล3ดีล4ดีลคือบริษัทอย่างเงี้ยเติบโตด้วยการทำ
ครับ
M&A ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับจะสะสมพลังไปที่เป็น
อืม
volume อะ volume เอา volume เข้าไว้ก่อน volume volume ยึดตลาดไว้ก่อน พอยึดตลาดไว้ปุ๊บเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดฟื้นตัวจาก demand ที่มันเพิ่มขึ้นราคาสินค้าเขาจะขึ้น
ครับ
พอราคาสินค้าขึ้นด้วย volume ที่มันเยอะขึ้นเขาจะยิ่งทำให้กำไรเขาดีขึ้นนั่นเองในหลักการง่ายๆแค่นี้
อืม
นะ
ครับ
ซึ่งมาวันนี้ ที่ผ่านมาเจอโควิดโดนหนักอยู่แล้วธุรกิจไฟเบอร์เสื้อผ้าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าขวดเพชรเนี่ยยังไปได้ดีอยู่ขวดยังกิน
ครับ
น้ำยังมีขวดอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ
อืม
พวก PTA ก็อาจจะดูไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเริ่มดีขึ้นคือเกือบทุก segment เนี่ยเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วกำไรของ IVL เนี่ยผมคิดว่า
ครับ อืม
ปีนี้จะทำ new high ด้วย
ปีนี้จะทำ New High นะ
ครับปีนี้ทำ new high แน่นอน
นะ ครับหลักทรัพย์ FSSIA แนะนำซื้อ
ครับ
IVL ในฐานะหุ้นเด่นตัวที่2แล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่ครับ
70 บาทครับสำหรับ IVL
นะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวที่2นะ IVL Indorama Ventures จำกัดมหาชนนะครับขยับไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวที่3ตัวสุดท้ายของวันนี้ครับคุณทรงกลดครับ
ศรีนานาพร
SNNP ศรีนานาพรนึกถึงขาไก่นึกถึงเบนโตะอ่ะใช่ไหม
ใช่ นึกถึงขาไก่นึกถึงเป็นโตนึกถึง SNNP งบ Q4 จะดีมากแล้วเลิศหรู อาจจะทำ New High ได้ด้วยซ้ำไปเดี๋ยวดู Product เขาหน่อยนะ
งบออกวันจันทร์นะ
ใช่
SNNP อ่ะงบออกวันจันทร์
นี่ Product Highlight เขา ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่อยากจะเชื่อนะแต่ปรากฏว่า เชื่อไหมว่าเบนโตเจเล่อะไรเนี่ยขายในเซเว่นใช่ไหมฮะ
ครับ
ยอดขาย same เขาเรียก same store sale เนี่ยคือยอดขายสาขาเดิมเนี่ยของเซเว่นเนี่ย drop แต่ปรากฏว่า SNNP ขายของพวกเนี้ยเบนโตเจเล่และอะไรพวกเนี้ยขากงขาไก่พวกเนี้ย ปรากฏว่า same store sale เป็นบวก
อ้าวสวนทางกับเขาเลยเหรอ
<laughs> คืออันนี้ผมก็ถามเจ้าของอ่ะคือแบบโอ้โหทำไมของคุณขายดีอย่างนี้เนี่ย คือ item ของซีคือภาพตคือร้านเนี่ยก็ยอดขายลดลงทั้งหมดยกเว้นตัวเนี้ยที่ขึ้น
เออ ผมเคยกินแต่เบนโตะ
แล้วมันเป็น product ใหม่ที่
ผมเคยกินนะขาไก่ ผมเคยกินเกือบครบทุกอย่างนะแต่ product ใหม่ที่เขาอะไรเนี่ยมีผสมกัญชงด้วยป่ะหรืออะไรเนี่ยยังไม่ได้กิน
ใช่ครับมันมีผสมกัญชงด้วยส่วนหนึ่ง ซีวิวเนี่ยซีวิวนี่ขายดีมากซีวิวนะครับซีวีดเนี่ย
เออซีวี่
ซีวีเนี่ยโอ้โหขาย ซีวีเนี่ยขายดีมากครับและ product ใหม่ของเขาก็จะมีพวกคอลลาเจนผสมแต่ว่าซีวีขายดีจริงๆ
ครับ
ขายดีจนเขาผลิตกันไม่ทันอ่ะ
โอ้โฮขายดีจนผลิตไม่ทันเลยเหรอ
คือมันถึงขั้นนั้นนะ
เออ โอ้โฮนะ SNNP ศรีนานาพรนะครับ เบนโตะเจเล่ขาไก่โลตัสนะ
วันนี้นะครับ
แต่เบนโตะนี่ผมกินหลายๆรสครับ
วันนี้เนี่ย คนที่ cover หุ้นตัวนี้มีน้อยคนมากของเราน่าจะเป็นคนที่สองคือ นักวิเคราะห์ของเราชื่อการันนะฮะเขาทำหุ้นตัวนี้ดูกลุ่ม
คุณอ้น
commerce คุณอ้น
อะไรคือจุดเด่นสำคัญของ SNNP นะอยู่ตรงไหนยังไงบ้างครับคุณทรงกลดครับ
คือ SNNP เนี่ยมันมีจุดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ฮะตอนแรกก็ขายของอย่างเจเล่ไลท์เบนโตธรรมดานี่แหละนะครับ
ครับ
สิ่งที่มันเปลี่ยนนะที่ทำให้โครงสร้างธุรกิจเปลี่ยนก็คือการเข้าไปทำ distributor เอง จากเดิมที่เขาต้องผ่าน
อืม
dealer ผ่านอะไรเป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายเขา ก็ไปดึง
ครับ
จัดตั้งบริษัทใหม่ชื่อ ซีโปซึ่ง ซีโปเนี่ยทำธุรกิจร่วมกับบุญรอด นะ
อืมโอ้โฮเจ้าใหญ่
บุญรอดนะครับที่เป็นร่วมกันทำเป็นตั้งเป็น distributor ขึ้นมาเลย ขาย Product ผ่าน Distributor ตรงนี้ประมาณสัก 60% สินค้าของ ศรีนาพรนี่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ Distributor ตัวอื่นๆด้วย พอเขามีช่องทางการจัดจำหน่ายแบบนี้ด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันจะดีนี่ของการขาย เปิดตลาดเหมือนก็เปิดตลาด เปิดหน้าบ้านมันกว้างขึ้น
อืม
แล้วก็ ไปลงทุนในต่างประเทศด้วย อยากไปเวียดนาม
ครับ
ไปกัมพูชา กัมพูชายิ่งขายดีมากเลยเขาบอกโอ้โหนิยมชมนิยมกินมาก ลาวอย่างเงี้ยเขาว่าลาวอยากกินเบนโตะที่เป็นดูเหมือนอาหารทะเลทะเลญี่ปุ่นนะเขาก็อยากจะกิน <laughs> ขายดีจริงๆ แล้วก็ไปตั้งโรงงานที่โน่นที่ต่างประเทศ
อืม
ตอนนี้ ramp up capacity ขึ้นเร็วมาก แล้วจะต้องเพิ่มกำลังผลิตอีกหลายหลายสายพันธุ์หลายสายผลิตเลย
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมเพิ่งถามผู้บริหารมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะ นี่เป็นตัวเลขที่ confirm ตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ เขาสามารถที่จะแล้วเมื่อกี้เพิ่มช่องทางการจำหน่าย2ก็คือ launch product ใหม่ product ใหม่เสริมเข้ามาอีกนะ แล้วยอดขายในเซเว่นที่ผมบอกไม่ตกเซเว่นตกฉันไม่ตก โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
เฮ้ยผมมีด้วยนะวิตามิน B บวก A อะ ของเขาเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย เออนะนี่โอ้มีทั้งขยายช่องทางการจัดจำหน่ายมีทั้งการออก product ใหม่ๆมีอะไรอีกไหมครับตัวนี้แม่
<laughs> ก็แน่นอนมาด้วยกำไรอยู่แล้วกำไรเขาต้องมาครับ
ครับ กำไรไตรมาส 4ที่จะคลอดวันจันทร์นี้คาดว่าจะออกมาสวยใช่ไหมครับ
กำไรเขาก็ต้องมา
SNNP เนี่ย
สวยจะออกมาสวยมาก
อืม
จะออกมาสวยมาก รวมถึง Q1 ก็มี Product เพิ่มก็อีกไตรมาสที่1นี่ก็มี Product ใหม่ก็เพิ่มเติมเข้ามาด้วย
ครับ
จะมีที่เป็นแบบผสมกัญชงกัญชาละทีนี้นะ Product ตัวเนี้ย
อ๋อ ครับ
นี่ยังไม่ได้นี่นะถ้ามีพวกนี้เข้ามาอีก
เออ
ผมว่าเขาก็เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์นะที่ผมได้สัมผัสเหมือนกันอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ
เออ ครับ
ก็ได้สัมผัสก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามัน
เออ ครับ
เขา ทำได้ค่อนข้างดีนะที่ไตรมาส 4ในกำไรประมาณ112ล้านที่คุณกรันทำไว้นะ โต 18 11% QQ 205% year year
ครับ <chuckles> โอ้
<laughs> ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะตอนนี้
เกินคาด เกินคาดนะ
เกินคาดเกินคาดจริง
ถ้าผมชิม product ใหม่ของเขาที่ผสมกัญชงและคุยกับคุณทรงกลดไปด้วยเนี่ยเรายังจะคุยกันรู้เรื่องไหม <chuckles> เพลินๆเพลินๆไปเลยนะ
<laughs>
<laughs> เอาละนะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวที่3นะครับ SNNP ศรีนานาพรจำกัดมหาชนนะครับFSSIA
ครับ
โดยคุณทรงกลด วงศ์ไชยแนะนำซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมปลายปีนี้เท่าไหร่ครับคุณทรงกลดครับ
20 บาท เอาแบบ conservative หน่อย
20 บาทมีบางโบกให้มากกว่านี้ วันนี้ผมแอบเห็น
มีให้มากกว่านี้แล้วครับ
มีแถวๆ 22 บาท
เพิ่งแซงไป
22 บาทมีนะบางโบกอ่ะ
23แล้วครับไป23แล้ว
23 นะเอาละครับนี่คือ3หุ้นเด่นนะครับจากทางหลักทรัพย์ FSSIA จำกัดโดยคุณทรงกลด วงศ์ไชยนะครับ OSP IVL และ SNNP นะศรีนานาพรนะครับ Basic to Digital Assets โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูนะครับ รอบสดจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับ ท่านที่สนใจทั้งคอร์สใหม่และอยากจะไปชมย้อนหลังคอร์สเดิม ก็สามารถติดต่อทางแอดมินด้วย จะมีราคาพิเศษให้นะครับ